บ่ได้12 ล้านได้2ตัวก็ยังได้12 ล้านได้2ตัวก็ยังดีค่ะ
เออบ่ได้12 ล้านให้เขา
จ้าค่ะ
ได้เลข2ตัวก็ยังดี
ค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าเด้อเจ้าสิได้12 ล้าน
ค่ะ
เสื้อข่อยงวดหน้าเจ้าสิได้12 ล้านสาธุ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 เออสาธุให้เจ้าได้12 ล้านเด้องวดหน้าเด้อ
สาธุ
เออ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 อ่ะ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 ครับครับครับ
จ้า
โอ้ไขจักใบถือจักใบนี่
เออหนึ่งใบเดียว
17ฮะเฮ้ยมันถืออีหลีบ่ใส่จักใบ
เอาให้สู้
โซ่ใส่ จักใบ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วสามเอาไปชำระแล้วเพราะว่าบ่มีเงินเนาะ
โอ้ บ่มีเงินเอาไปจ่ายเขาละ3ใบ
เออ
17 17 17โอ้ยังจังหลายแท้เอา
เดี๋ยวมัน
เนี่ยนะแม่ของป้อมวันที่16เลยนี่วันที่ 16
วันนั้นแหละของ
นี่ของปลอม
นี่
เดี๋ยวของ
อันนึงถือนี่ของ
โอ
ก็ปิดไว้นั่นนี่
ปลอมบ่ถูกต้อ้ง
น้องเจ้าเอาเลขไม่ใส่นี่เลข
ก็ ฮะ
ฮะเลขไม่ใส่จึงถือหลายใบแท้
เอาไปเลย เอารูปไอ้ไข่ให้อยู่ใส่เหรอ
ถือนี่ถือนี่ทูบนะ
ค่ะ
โอ้ทูบจะจุดได้เลย ทูบไปไข่นะ
ค่ะ
ใส่ไอ้ไข่อยู่ใส่ผ้าไปเบิ่งนี่ถือจักใบนี่ถือจักใบนี่
เด้นี่
ถือจักใบหนึ่งอ่ะ1 2 3 4 5 6 6ใบ
จ้า
โอ้ถือถึง6ใบคน
เดี๋ยวเอาไข่มาให้ก่อน
ถือ 2โตถือเลข2โตนะฮะ6ใบ ถือเลข2โต6ใบฮะไปหยิบอีหยังมาน่ะไปหยิบอีหยังโอ้
ไข่ตัวไข่ลูกแม่เลยจ้ะ
โอ้ ไอ้ไข่ลูกแม่
เดี๋ยวเอาทูบมางวดนี้กำลังจะหางวดนี้
โอ้ยแลนเขาไปในบ้านนี่เหรอ ไอ้
ไอ้
เอาอันตัวถือมาเบิ่งนี่เสียเผาไปใส่
อย่าเพิ่งเอามาเสื่องกูบอกดอก
บ่
เออ
เดี๋ยวสิลักไปอีก
นี่งวดนี้แหละสิได้
เอ๊ะ สิจุดอีกจุดกับไอ้ไข่จุดกับคุณไข่นี่นะ
หืม
โปรดติดตามตอนต่อไปโปรดติดตามงวดหน้างวดวันที่ไหนนี่ที่1
เนาะ
กรกฎาคมนี่งวด16จุดได้แล้วนะแต่ว่าต้นนี้พัดจุด
ยังนี่
สิจุดมือใดสิจุดมือใดสิได้มาตามนี่
ก็ เดี๋ยวจุดเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งใกล้ๆก่อน
ไกลๆมือก่อนจังสิจุด
จ้า
เลขคุณไข่จุดบนหนึ่งได้17เต็มๆเลยนะ
จ้า
ป้าดที่โถสมาแม่นแท้ตั้งซื้อตั้ง16ใบ ซื้อ16ใบเลย
ลอตเตอรี่น้ำเอใต้ดินน้ำใต้ดินกระถึกเลย
ตึกใต้ดินอีกลอตเตอรี่ก็
ถึกใต้ดินอีกเลย
ถือไปสู่ยางสู่แนวเนาะโอ้
ใต้ดินกระถึก 200 กว่าหุ่น
ย ว่า ให้เขาว่าชาวบ้านแถวนี้ได้ยินว่าชาวบ้านแถวนี้ถือกันทั้งคุ้มบ่
ถึกเบิดหมู่บ้านแล้ว
ถือทั้งคุ้มเลยถือเบิดคุ้มเลยโอ้ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่เด้อครับใครอยากได้เลขท้ายแม่นๆว่าถือมาแล้วหลายงวดแล้วแม่นบ่ถือมา
มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำ นั่นแหละมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำ
โอ้สีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพร้อม
ถ้าใครบ่ซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ให้เลขได้
ต้องมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกันแล้วสิได้เลข
ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนจะสิบอกเลข
ว่า งวดบนนึงบอกเขาจังไดเลขหยังก่อ
17
17
จ้ะ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
บ่เลข3ตัวได้ให้เขาอหย่างบ่มีสาม
ตามตัวไอ้บ่ได้บอก
บ่ได้เขาให้แค่2ตัว
จ้า
เลขคุณไข่นะครับนี่เลขคุณไข่นะครับ เลขคุณไข่นะนี่เลขไอ้ไข่เหลือสิจุดนี่ตัวนี้คือสิจุดงวดวันที่1กรกฎาคม
เดี๋ยวจุดจะบอก
จุดแล้
เออ
วจะบอก
มาได้นี่
จ้า
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้เด้อถ้าเวลาจุดเด้อ
ค่ะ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 
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้
ค่ะค่ะ
เออใส่อันถึกลอตเตอรี่บนหนึ่งให้ใส่โซ่แน่
เสร็จลอตเตอรี่มาโซ่ก่อนดิเอามาโซ่ก่อนเอามาโซ่พี่กัน
โซ่ให้ชาวบ้านเบิ่งแน่จัง6ใบนี่ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เขามาตรวจยัง แสดงว่าบ่ผ่าน
โอ้ โอ้ โอ้ผมมื้อนี้สงสัยมากิน ข้าวย้อนถึกเลขที่นี่เนาะ
เราเลี้ยงเราเลี้ยงเราเลี้ยง
ถึกเลขเด้อ ฮะ
เราเลี้ยง
กินอันนี้กินอันนี้
โอ้เราเลี้ยง
เราเลี้ยงเราเลี้ยง
เลี้ยงโอ
เอามาเปิดแม่มึงดู
้ ใส่เอามาเบิ่ง
ลูกค้าเนาะ
รางวัลถึกเลขไทย
ถ้าแม่ ถ้าก็ไปเนี่ยเมืองเสาถ้าแม่
2โต้ตั้ง7ใบตั้ง6ใบพุ่นเนาะ
เบิ่งในกล้องนั่นอันนี้อาจจะถึงเบิดนี่
บ่ธรรมดา ถึกเบิดคุ้มเอียงถ้าพุ่นคือกันบ่พุ่น
ถึงแล้วนะ
กำลังออกมาแต่บ้านพุ่นเอาหยังมาโซ่น่ะ เอ้าคิดว่าจะถึกเลขได้เขา โอ้ถึกอยู่แต่ว่าถึก อยู่แต่ว่าบ่อยากโซ่เพิ่นว่าบ่อยากโซ่ เดี๋ยวมาทางนี้อีกก่อน
เดี๋ยวมาโซ่ลูก
เอ้ยเจ็ดใบ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
หน้ามันก็เลยซื้อเว้ยกด3-4งวด
บ่ได้ราง บ่ได้รางวัลที่หนึ่งได้รางวัลนี่ก็นำเขาก็เอา
ตรวจหมด
ไผเนาะนี่บ่
เอาไปสำเร็จแล้ว3 ใบ
เอาไป ให้เขาละ 3ใบ
เอาไปขึ้นแล้วเอาไปขึ้นเงินแล้ว
นี่นะ
มาเสือดอก
บ่ได้รางวัลที่หนึ่งนำเขาก็ได้รางวัลนี่ก็เอาเนาะ
แน่ค่ะ
เลขท้าย2ตัว
แม่น
17เต็มเต็ม เต็มประตูครับนี่เฮ้ย 17
งวดนี้เอาใหม่ครับงวดนี้เอาใหม่
มีคนที่ถึงเลยทุกคน
งวดวันที่หนึ่งนี่สิเอาไหม
จ้า
งวดวันที่หนึ่งสิเอาไหมสิ ฝันดีบ่เมื่อคืนฝันดีบ่
ยังไม่ฝันเลยค่ะ
ยังบ่ฝัน
จ้า
เดี๋ยวไกลๆมือได้ใส่เขานี่สิได้มาถือ
เดี๋ยวหนูโทรนัดเดี๋ยวหนูจะโทรบอก
สิโทรบอก
จ้า
มือได้สิจุดธูปได้สิโทรบอกด้วยครับ
โอเคค่ะ
โปรดติดตามนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปอย่าหนีไปใส่เด้ออยู่น้ำกันกดรูปกระดิ่งไว้กดรูปกระดิ่งไว้กดไลค์กดแชร์ไว้
เอ
เดี๋ยวมันสิบ่ได้หาย
้
มันสิบ่หาย เวลาลงย่ำใดมันสิดังติ้งติ้งขึ้นแล้วก็สิได้มาดีบ่ดีสิได้ลุ้นรางวัลเลขหน้า3ตัวก็สิมีโอกาสได้คือกันเนาะ คนแม่นเนาะถึงมาจะงวดซ้อนแล้วนี่ถึงมาจะงวดซ้อนเอาบอกพี่น้องเบิ่ง ถึงมาจะงวดล่ะ
สี่แล้วครับ
4งวดแล้ว
ครับ
4งวดซ้อนแล้ว
ครับ
ต่อไปงวดที่5นะครับต่อไปงวดที่ 5นะครับ
แต่ไม่บอกใครครับแต่ไม่ได้บอกใครครับงวดนี้งวด
ไม่ งวดนี้เอาลอตเตอรี่มาโซ่เลย
ครับใต้ดินไม่สู้เดี๋ยวตำรวจจับครับ
ใต้ดินมาโซ่ได้ต้อง
ครับ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวตำรวจจะเล็งมานี่ครับ
ใต้ดินบ่บอกไผ
ครับ
ว่าถือเท่าใดบ่บอกไผดอก แต่ให้สนับสนุนนี่แหละเลขแบบนี้แหละนี่เลขลอตเตอรี่จังซี่แหละให้สนับสนุนแบบนี้
ครับผม
อ่ะให้สนับสนุนเลขรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่นะครับนี่นะครับนี่นะ นี่นะอ่ะ ชมนะครับนี่โอ้ถือกันสุคนสุคนเลยแถวนี้เนาะ
จ้า
เบิ่งจะได้จัดงานเลี้ยงจะได้จัดงานเลี้ยง
ถือลอตเตอรี่คนละใบสองใบยังไง
บ่ได้รางวัลที่หนึ่งได้รางวัลบ่ได้ 12
ได้ สองตัวก็พอ
อ้าว
บ่ได้12 ล้าน ได้สองตัวก็ยังดีค่ะ
บ่ได้12 ล้านให้เขา
จ้าค่ะ
ได้เลข2ตัวก็ยังดี
ค่ะ
เอ้ยนี่แล้วซ้ำนี่ก็ถือว่าเดี๋ยวงวดหน้าเด้อเจ้าสิได้12 ล้าน
ค่ะ
เสื้อคอยงวดหน้าเจ้าสิได้12 ล้านสาธุสาธุ สาธุให้เจ้าได้12 ล้านเด้องวดหน้าเด้อ
จ้า
ครับครับครับ ใส่เจ้าซี่ให้คอยแน่คนใดถือกนี่ คนใดถือกเลข
โอ้ย
ใส่
นั่นยายน้องยายน้องนั่นยายน้อง
เฮ้ย โอ้ยายน้องนั่นคนนั้นคนโบกมืออยู่นั่นนะ
เออถือลอตเตอรี่7-8 ใบ
ถือ7-8 ใบเลย
8 ใบเนี่ย
ถือเลขอีหยัง
ถือ17นั่นแหละเนาะ
17โอ้
หันหน้าเข้ากล้องกินหลัง
ถือตั้ง 8ใบ
บ่ขี้ลายป้านบ่ได้เอาเข้ากล่องเนาะ
ถือ 17ตั้ง 8ใบพุ่น
ว่าก็ของขี้ลายมาก็
เขาว่าเขาถือกันเบิดสุคนไหนอยู่แถวนี้นี่ถือกันเบิดสุคนนี่
แล้วเว้ยเพิ่นยังมาตองแต่เฮาเอ้ยเฮาอยาก
นี่ ถือกันเบิดสุคนไหน เจ้าบ่ถือได้เขาโอ้บ่ถือได้เขาปิดหมวกเลยอายแห้ง
อาย
อายแห้งบ่ถือได้เขาเขาถือเบิดคุ้ม เขาถือเบิดคุ้มอายแห้งเบิ่งติล่ะ
จ้าจ้าจ้าเขากล่องอยู่บ่เอาดอกเฮานี่
ปิด เอาหมวกปิดเลยโอ้ยบ่ถือเลขก็อายเขาน้อยเจ้าคือสิไม่อายอายเฮ็ดหยัง
บ่
โอ้ยอายเฮ็ดหยังคนเบิดคุ้มบ่ถือเลขคนเดียวตั้ง50 60เฮือนบ่ถือมันก็คักพอแล้วอยู่ได้หน่อยเนาะ
ยังว่า
เจ้าไปซื้อเจ้าบ่ถือให้เขาแสดงว่าเจ้าบ่มีโชคได้นี่
มันบ่มีสูตรเนาะ
ข่อยว่าเจ้าขายจักรยานนี่ซะนี่
ฮะ
ขายจักรยานนี่ซะนี่
ว่าสิซื้อจักรยานใหม่แล้วก็สิเล่นหลายนี่
ซื้อใหม่ซะมันสิได้มันจะถือมันจะสิมีโชค
ว่าสิซื้อจักรยานใหม่แล้วก็สิเล่นหลาย อีหลีติ6,000แล้วคันมันสิซื้อ
ถ้าจักรยานคันนี้เขามาซื้อ 2,000 เจ้าสิขายบ่นี่
โอ้ยไฟก็สิมาซื้อเนาะ
ถ้าเขามาซื้อไหม
แต่ 200เขาก็สิซื้อบ่
<laughs> โอ้ยเบิ่งเพิ่น
ก็ได้ขี่ห่างแล้วเว้ย
อายแห้งคือสิอายแห้งเนาะบ่ถือเลขให้เขา
บ่แล้วขี้ลาย
เขาถือกันเบิดคุ้มบ่ถือ
โอ้ยนั่นว่ะ
มันติล่ะ เขาถือกันทั้งซอยเด้ซอยนี่เขาถือกันทั้งซอยเด้
ไง คือก็เฮ็ดจังได๋ล่ะดวงของเพิ่นเนาะดวงของเฮามันก็สิมาคือกันแหละ
โอ้ยจริง ดวงของเขา อีหยังนี่
ฮะ
บ่ถือเลยไปหาโสบักหอยเลย
อันไปตัดหญ้า
ฮะ ไปเฮ็ดหยัง
สัญญาหญ้าบัญญาใส่ยาจุ้ยว่าไปสับเฮานี้เฮาว่าแล่นออกมาเลยติ้
ตัดหญ้าใส่หญ้า โอ ยบ่ถือไปหาโสบักหอยบ่นี่เฮ้ยไปเฮ็ดหยังนี่
หญ้ามีแต่ก้อยหญ้ายังวะ
นี่ บ่ถือเลขไป
โอ้
หาโสบักหอยกินไป เนาะ
บ่มีดอกบ่ห้อยปีนี้บ่มีห้อยสุกอันใดเว้ยบ่มีห้อยสุก
บ่ ถือในเขาเลย
ตะกี้เนาะ เออมันยาหลายมันเลยบ่มี
ที่หลังเด้อเขาสิจุดเลขบักไข่เจ้าเผาแลนมาเบิ่งก่อนหมู่เด้อ
เออเออเออ
นี่เขาได้เลขบักไข่ได
โตก็โทรมาให้เฮาก็ซื้อน้ำกิ้วเลยบักไข่
นั่นล่ะ นี่เลขบักไข่นี่เขาสิจุดเออนี่เขาสิจุดอยู่นี่นี่เห็นบ่เขาได้มา4งวดซ้อนแล้ว
โอ้เลยไข่ไข่นม กะ ก็เสียบ่เฮานำนำเขาสามงวดสี่งวดบัดงวดนี้เฮาปะ
เออ งวดนี้ปะเขาก็บ่ถือ
งวดวันนี้เฮาปะเขาเลยถือซ้ำ
ถือ
โอ้ยเสียมันคัก
ที่แม่นบ่มีโศกคักเนาะ
บ่มีโศกคัก เอาก็ซื้อสิซื้อมาซื้อมาซื้อผัดมาเช้าก็
บ่
เผลอๆถ้าลุง
ว่า
บ่
เขาบอกกลับเขาจะจุดแมลง
อืม
เอาอีดีตัวจุดแมลง
มีโศกมีโศกมีลาภ
แม่นอยู่
เพราะว่าลอตเตอรี่มามื้ออื่น
มาเขามาแต่ละมื้ออื่น
เดี๋ยวมือหลังค่อยจุดมือหลังค่อยจุด
เอางวดนี้เฮ็ดใจสิได้ใส่หนี้เขาบาทเอา
มือหลังค่อยจุดเออฮะ
วางแล้วสิได้ใส่หนี้เขาบาท
สิเอาใส่หนี้ธกสเลยล่ะเนาะ
บ่ใส่หนี้เลขเขาละเนาะ
งวด บ่งวดนี้เอาใส่หนี้ธกสให้เบิดเลย
เออเออเออให้หมดเนาะได้6
เออ
ล้านเนาะ
เดี๋ยวเอา6 ล้านเลยเนาะ
โอ้สามใบก็บ่หาพ่อเม็ดนะบ่หัวแม่นดอก
เออ งวดนี้สิเอามันใส่หนี้ธกสเบิ่งเนาะ
สามใบบ่หาพ่อเม็ดเอาเว้ย
นี่ล่ะ เจ้าบ่ถืองวดนี้ถือว่าเจ้าโชคดีอยู่แต่ว่าเจ้าสิเอาดีบ่ดีเจ้าสิได้ 12 ล้าน
เอาเปมาเนี่ยถ้าเปถ่าย
เออ 12 ล้านเนาะ
ให้เขา เออ
เปก็ได้
สิได้12ล้านให้เขา
เอาเปออกซิเจนกับมา
เนาะ
มันหมู่วานตัวบ่มาถ่ายคลิปเต้าเนี่ย
เป็นหยัง
แน่อันเหล็กกำลังสิออกนั่นเจ้าคอจะแคอยู่เขาส่งเสียน้ำเกลือมาใส่ให้อยู่
เขาเสียทำกัน
เออจะเสียน้ำเกลือมาใส่ให้วะ
เอา
โอ้ยแม่น
ขอให้เจ้าได้เด้อ12ล้านเด้องวดหน้าเด้อสาธุสาธุสาธุ
เออสาธุอันใดเออกันใดให้โตอัน
ให้เจ้าดังทั้งคุ้มเลย
เออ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 ดังตะขุมเนาะ
เจ้าอย่าลืมมาเบิ่งเลขบักไข่ให้เขาเด้อ เลขบักไข่ เด้อ เจ้าอย่าลืมไดมาเบิ่งเลขบักไข่ให้เขา
มันบ่อันแล้ว
คอยว่าเสียมเจ้าถือแต่เสียมหลายกว่ามั้งนี่
มันก็สิพาเฮาเข้าแต่ป่าก็ดงล่ะเสียงก็ได้
เออถือเสียมหลายเขาแต่ปลาแต่ดงที่หลังจะถือ
ลำบากแฮงลำบากอีหลีติ
เออมันลำบากเด้
ใจนี่ก็สิออกไปจังน้อยน้องคู่ไปอันสิไปเอาไปดำเอาเขาต้นน่ะสองหมัด
อ๋องัวเด้งัวเด้
งัวกับพญาแหวนสิไปเลี้ยง
บ่ คอยว่าขายงัวซื้อเลขไป
เขาบ่ซื้อได้งัวเป็นโหลกิน
ฮะ บ่ งัวเป็น
แม่นอยู่บ่
บนเศร้าเนาะ
งัวเป็นโหลเขาบ่ซื้อแล้วเว้ย
เขาบ่เซาซื้อแล้ว
อ๋อเขาบ่ซื้อเลย
โอ้ยเอาเส้นจะมือไว้ก่อนก็ได้ดอก
เส้นแล้วนี่เส้นเขาคักๆเลย
เออ
บ่มีเงินให้เขา
อ่ะเอา12ล้านให้
เนาะ
คอยสิให้เจ้าผู้เดียวล่ะคนในคุ้มนี่ให้เจ้าไปก่อน
เออเออแม่นอยู่แม่นอยู่โอ้ยไปจังป้อนปากตัวนี้เด้อ
12 ล้านเนาะ เออ
12 ล้านนี่จะสิซอก
บ่ซอกดอกเว้ย
เชื่อเว้ย
สิซอกจังใดก็
ถ้าได้12ล้านนี่เจ้าสิเฮ็ดจังใด
เอาก็สิเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องให้โตซะสัก30,000 เออให้30,000เลยกัน
30,000 บ่เอาดอกขอจัก20,000ได้บ่ขอต่อในจักหน่อยหนึง
เออเออ20,000
เอา20,000เนาะ
ให้อีหลี
เออ
เอาเงินล้านนั่นก็ใส่หนี้เจ้าของล้านนั่นก็ซื้อเขากินแน่ล้านนั่นก็จ่ายพี่จ่ายน้องไปติล่ะ
เออ เอาให้เจ้าได้12ล้าน
เนาะ
แต่งวดบนหนึงเจ้าบ่ถึงในเขา17เจ้าบ่ถือในเขาเลยเขาถือกันเบิดซุคน
บ่ อันนี้17ก็ว่าอยู่ได้หังบ่เอา17โอ้ยเฮาบ่ได้17ด้วยมาปางวดเนี้ยวะ
ปาถิ่มเลย
งวดมื้อนึงเอองวดมื้อนึง3งวด4งวดซ้อนมาซื้อน้ำเขานี่นะไอ้นม ป้าถิ่มสามบานเขาเลยออก
บ่ ข่อยสิบอกเจ้า
บ่เศร้ากินหอยหมาแล้วเว้ยหมาบ่ใจง่ายอันจัดพงตาย เออมื้อเช้าดินตายขวดขวดขวด ตายแล้วตาย
ว่าเจ้าสิมีโชคมีลาภแน่นอน ตะโกนดังๆเลข12
โอ้ย
ล้านอยู่เนอะเว้าสิเร็วๆบ่ว่า
ก็สิว่าบ้าเลยเว้ย โอ้ยตัวจะหนีโอ้ย
เจ้าตะโกนเลยตะโกนเลย <laughs> บ่ จะแผน <laughs> เออ เจ้าสิได้อีหลีเอาตะโกนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
งวดนี้ต้องเอาให้ได้
หนึ่งสองสาม
แต่อย่าเอาออกตัวมัน
หือ ได้อีหลีเจ้าได้อีหลีสาธุถ้าเจ้าตะโกนดังๆก็
เอาสาธุ
ให้เจ้าได้ 12ล้านเด้อ
สาธุดอกบ่ห้องดอก
เออ ถ้าเจ้าตะโกนดังๆให้เจ้าได้12ล้านเด้อสาธุ
โอ้ยยังอาย
หนึ่งสองสาม
ตัวก็ไปเอาโทรศัพท์ทับทับอะไรเนาะก็จะอายอยู่ เนาะเพิ่นจะเอาไปอันนี้อีกได้นี่เนาะเขาสิว่าโอ้ยายแหวนตัวนี้เขาว่า
ยายแหวน12ล้านเนาะ
บ้านเขาเบิ่งไปในโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์ยายแหวน
อ่ะโอเค10สุดท้ายนี้
เออ
ขอให้ยายแหวน
เออถือ
ได้ถือลอตเตอรี่12ล้านนำเขาเด้อสาธุ
สาธุโลกมันเนาะ
สาธุอ่ะ